คุณนริศ ขำนุรักษ์
ท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนริศ ขำนุรักษ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพัทลุงพรรคประชาธิปัตย์ผมขออนุญาตหารือท่านประธานเรื่องที่หนึ่งขอให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยกรมอุทยาน จัดทำทางเดินธรรมชาติ ในพื้นที่อ่าวบางเตงอำเภอปากพยูนซึ่งเป็นป่าสงวนที่มีสภาพเป็นป่าพรุ ที่มีความสวยงามอยู่ในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลหลวงเพื่อเป็นการสนับสนุนการท่องเที่ยว เพื่อสนับสนุนการศึกษาทางด้านนิเวศวิทยาและเพื่อสร้างสำนึกในการรักทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เรื่องที่สองขอให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์พัฒนาเพิ่มศักยภาพ หน่วยป้องกันปราบปรามประมงน้ำจืด ตำบลเกาะหมากอำเภอปากพยูนให้สามารถเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเพื่อปล่อยลง เพื่อปล่อยกุ้งปลาสู่ทะเลสาบ ที่มีสภาพเสื่อมโทรมอยู่ในขณะนี้ เรื่องที่สามขอให้กระทรวงคมนาคมและกระทรวงการท่องเที่ยว จัดทำรถไฟสายเพื่อการท่องเที่ยว จากหาดใหญ่ไปถึงสถานีสุดท้ายของจังหวัดพัทลุงคือสถานีแหลมโตนดโดยการปรับปรุงสถานีรถไฟโคกทรายหานเทาควนพระควนเขี้ยมบางแก้วเขาเจสนปากคลองเพื่อเป็นการเชื่อมต่อสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดพัทลุง ซึ่งขณะนี้จังหวัดพัทลุงเป็นจังหวัดเมืองรองที่มีการท่องเที่ยวมาเป็นอันดับหนึ่งของของประเทศ เพื่อเชื่อมโยงกับทะเลสาบ ที่มีความสวยงามเชื่อมโยงกับทุ่งนา ที่มีหลายแสนไร่ของจังหวัดพัทลุงและเชื่อมโยงกับภูเขาซึ่งเป็นทิวทัศน์ที่สวยงามเหล่านี้เป็นทรัพยากร การท่องเที่ยวที่สำคัญ การจะมีรถไฟสายท่องเที่ยวจะทำให้คนจากหาดใหญ่เคลื่อนเข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดพัทลุงและก็จะเป็นรายได้ที่กระจายลงสู่พี่น้องชาวจังหวัดพัทลุงเพราะ สถานที่เหล่านี้มีความสวยงามและเป็นที่ต้องการของนักท่องเที่ยวอยู่ในขณะนี้ผมจึงกราบเรียนท่านประธานสามเรื่องครับกราบขอบคุณท่านประธานครับ
ครับต่อไป